สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Oppo และ Intel
สวัสดีครับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้นัด MyStery รับหน้าที่นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนอีกแล้วครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับ จะเห็นสมาร์ทโฟนค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าจำได้นะครับจะไม่มีมาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาไปไหนกันนะครับ พอมาก็มากันเพียบเลยนะครับ มากันหึ่มเลย นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจากทาง Lenovo นะครับในรุ่นใหญ่ด้วยตัวนี้รุ่นใหญ่นะครับ K900 นี่นะครับ กล่องเขาก็ทำมาแบบ 3 ชั้นอะกล่อง 3 ชั้นเหมือนล็อก 3 ชั้นอะไม่หายอะถ้าอย่างเงี้ยแล้วข้างในเนี่ยเขาใส่ไฟมาด้วยนะลองสังเกตดูเดี๋ยวผมถอดให้ดูดูดีๆมันจะมีไฟแดงๆอยู่ นี่เห็นป่ะ น่ะ อันนั่นน่ะอีกนิดนึงนิดนึง นี่ นะครับถอดออกมา1ชั้นนะครับ อ้าว มันไม่ใช่ไฟฮะจริงๆข้างในมันเป็นสีแดงนะครับเขามีลวดลาย เท่เลยทีเดียวนะครับ นี่กล่องของเขานะครับด้านหน้าก็เขียนว่า K900 นะครับ
กลับหัว
อ๋อกลับหัวอยู่นะครับ K900 แล้วก็มีโลโก้ Intel อยู่แสดงว่าตัวนี้นี่ ต้องมีอะไรกับ Intel แน่นอนนะครับ มาแกะดูกันเลย ปุ๊บเปิดมาก็เจอโทรศัพท์เลย อันนี้ยังก่อน เก็บไว้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle กันก่อนนะครับมีหลายคนแอบดักผมนะฮะใน YouTube ผมไปเห็นคอมเมนต์อยู่นะครับรู้นะว่าจะเล่น bundle แต่ผมไม่เล่นครับ ผมรู้ว่าคุณดักผมนะ นี่ครับอุปกรณ์ bundle <laughs> ก็เล่นจนได้ นะครับก็มีนี่เลยครับกล่องแรกนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์นะครับอันนี้เป็นคู่มือ นะครับเป็น user manual นะครับ user guide ต่างๆคู่มืออยู่ในนี้นะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับเดี๋ยวนะฮะขอเก็บก่อน ด้านหน้ากล่องเนี่ยจะมีนี่เลย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหล็กสำหรับจิ้มซิมนะครับสำหรับจิ้มซิมการ์ดนะครับตัวนี้ ด้านในครับ ก็จะมีสายนะครับเป็นสาย USB กับหัว Micro USB นะครับสำหรับชาร์จไฟแล้วก็ connector นะครับสาย sync นั่นเอง แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ครับ สำหรับชาร์จไฟนะฮะ สุดท้ายครับอันนี้ก็จะเป็น small talk ครับ นี่ หูฟัง small talk นะครับก็สำหรับคนที่ชอบคุยโทรศัพท์นานๆคุยกับสาวๆเนี่ยผมเชื่อว่า small talk นี่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งเวลาชาร์จไปคุยไปเนี่ยไม่ดีนะครับมันอาจจะระเบิดได้นะครับเหมือนที่เป็นข่าว ทีนี้มาที่ตัวโทรศัพท์หรือตัวสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับขนาดค่อนข้างใหญ่เลยด้านหน้านี่ก็จะมีฟิล์มใสแปะอยู่นะครับแต่อันนี้จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง test ด้านหน้าโลโก้นะครับก็จะมี Intel อยู่นะครับนี่ เหมือนตรงหน้ากล่องนะครับมี Intel ผมแกะออกเลย เรามาดูดีไซน์กันเลยครับเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีขอบสีดำนะครับรอบๆหน้าจอนะครับนี่เปิดให้ดูเลยนะครับ หน้าจอนะครับจะมีขนาด 5.5 นิ้วนะครับ 5.5 นิ้วนะครับ resolution จะอยู่ที่ 1920 x 1080 นะครับก็ Full HD นั่นเองนะครับ ชัดใส คมกริบเลยนะครับด้านบนนะครับจะมีลำโพงหูฟังนะครับสำหรับสนทนานะครับโลโก้ Lenovo นะครับแล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านล่างครับก็จะมีปุ่มเมนูมาให้ใช้งานนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ปุ่ม back 3 ปุ่มตามมาตรฐานนะครับ ทีนี้ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องนะครับเรามาเริ่มจากด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะดีไซน์ค่อนข้างที่จะ แปลกแหวกแนวนิดนึงนะครับเพราะว่าวัสดุที่ใช้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ ตรงนี้ ผสมกับนี่โพลีคาร์บอเนตนะครับ บนล่างแต่ตรงกลางเนี่ยเป็นพื้นผิวที่เป็นวัสดุเป็นโลหะนะครับด้านบนครับก็จะมีกล้องขนาด 13 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ LED แฟลชมาให้ใช้งานด้วยนะฮะ ถัดลงมาครับก็จะเป็นโลโก้ Lenovo ครับ นี่นะฮะ ถัดลงมาอีกครับจะเป็นโลโก้ Intel Inside ครับ มีโลโก้ Intel เยอะอย่างเลยนะครับ ด้านล่างครับจะเป็นช่องของลำโพงนะครับ ด้านข้างครับตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นปุ่ม power ครับเปิดปิดตัวเครื่องแล้วก็ล็อกสกรีนหน้าจอนะครับตรงนี้ ถัดมาครับด้านข้างนี้นะฮะ ด้านข้างนี้จะเป็นบริเวณช่องของที่ใส่ซิมการ์ดครับ เดี๋ยวเราลองเอาที่จิ้มซิมนะครับจิ้มออกมาดูว่าซิมการ์ดจะใช้ ซิมการ์ดแบบไหนนะครับ ออกมาแล้วครับนี่ที่เสียบซิมการ์ดนะครับจะเป็นแบบไมโครซิมครับ โอเคนะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่างนะครับจะมีช่อง Micro USB 1 ช่องนะครับ ช่องเล็กๆนี้ก็จะเป็นช่อง สำหรับไมโครโฟนสนทนานะครับ แล้วก็ 3.5 มิลลิเมตรสำหรับเสียบ Small Talk หรือหูฟังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับด้านข้างนะครับ มีมาให้ปุ่มเดียวครับ อันนี้คือ volume นะครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนครับ ด้านบนไม่มีอะไรครับ ว่างเปล่านะฮะ เป็นไงครับสำหรับดีไซน์ของ K900 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะออกแนว modern นิดหนึ่งนะครับ ดูทันสมัยนะครับ มาเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ ความบางของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 6.9 มิลลิเมตรเองนะครับ บางมากนะฮะ หน้าจอก็ใหญ่นะครับ 5.5 นิ้ว เต็มตาเลยแหละครับ ก็ จากดีไซน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตา UI แล้วก็ประสิทธิรูปนะครับ ไม่ใช่ประสิทธิภาพนะครับ ตามมาเลย เริ่มจากหน้าแรกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่ เวลาหน้าจอมันถูก lock screen อยู่นะครับ ก็จะมีนี่เลยครับเมนู 4 อันขึ้นมานะครับ การใช้งานโทรศัพท์นะครับ Message กล้องถ่ายรูป แล้วก็ lock screen หน้าจอนะครับ เวลาเรา lock screen อยู่นะครับ หรือรีบจะใช้งานในส่วนในโหมดไหนนะครับ ก็จะมี 4 โหมดนี้มาให้ใช้งานขั้นเริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าไปสู่หน้าหลักเลยดีกว่านะครับ ปั๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา UI ของเจ้า K900 ตัวนี้ครับ นะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android ครับ ตรงนี้เท่มากครับ ผมชอบมากเลยฮะ นี่ครับ จะเป็นม้วนๆกลมๆนะครับ นี่ นะครับ แอปก็จะเป็นแบบกลมๆนะครับ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมๆเหมือนแบรนด์อื่นๆนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ ว่า CPU ที่ใช้จะเป็นตัวไหนนะครับ CPU ครับ ก็อย่างที่เห็นมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับว่า CPU เนี่ยเป็น Intel นะครับ เพราะว่าโลโก้ Intel Inside เนี่ยหลาเลยทั้งหน้ากล้องนะครับ หน้าตัวเครื่องหลังตัวเครื่องนะครับ นี่ครับชัดๆเลยครับ เป็น Intel Atom นะครับ CPU Z28 2580 นะครับ สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่2 GHz นะครับ แรมของเจ้าตัวนี้นะครับให้มา2 จิกด้วยกันนะครับ พื้นที่ในตัวเครื่องเนี่ยพื้นที่การเก็บข้อมูลให้มา 16 กิกนะครับเต็มที่เลยนะครับ ก็ในส่วนของ SD card ไม่สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ โอเค ในส่วนของ GPU หรือการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น Power VR นะครับ SGX นะครับ 544MP ทีนี้ครับเรารู้สเปคกันแล้วนะครับ เราไปดูผล Benchmark กันสักหน่อยนะครับ AnTuTu Benchmark ครับ ก็ จากที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้ลอง test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลคะแนนก็ออกมาที่ 21,403 คะแนนนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ คะแนนระดับนี้ คืออยู่ใน ranking ของอันดับต้นๆของโทรศัพท์แบรนด์อื่นๆที่เป็นเรือธงเลยนะครับ พูดได้เลยนะครับ นี่พูดเลยนะครับ บอกตรงนะฮะ นะครับ สเปคนะครับก็เหมือนเดิมครับ Z2580 นะครับ Android เวอร์ชัน 4.2.1 ครับ ก็จากผล benchmark ครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะ test เกมให้ดูครับว่าภาพจะคมชัดไหมนะครับ การใช้งานไหลลื่นไหมนะครับ มีการกระตุกไหม หน้าจอ touch screen โอเคไหมนะครับ ก็ตอนนี้ครับเกมเดิมเลยครับ Blood and Glory นะครับ มีหลายคน ทักมานะครับ บอกว่า เอ๊ะทำไมเปลี่ยนเกมจาก Subway นะครับ มาเป็น Blood and Glory นะครับ ก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยนะครับ สาเหตุที่เล่นเกมนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันมากครับ รายละเอียดของภาพนะครับ ค่อนข้างคมนะครับ รายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยเห็นคมชัดมากครับ นี่ฮะ ครับการตอบสนองก็โอเคครับ เรื่องของภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ Full HD ครับ เสียงดังฟังชัดครับ บุกอย่างเดียวครับ นี่ ถามว่าทำไมผม เทพขนาดนี้ อันนี้ด่านแรกครับ easy มากเลยครับ นี่ครับดูจากภาพนะครับ รายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างคมชัดนะครับ สีสันนะครับ ค่อนข้างสด แล้วก็เสียงแจ่มเลยครับ จากในส่วนของเกมครับ เหมือนเดิมครับ เราจะเปิดหนังให้ทุกคนดูครับ ก็มาลุ้นดูนะครับ ว่าเราจะเปิดหนังเรื่องอะไรนะครับ อันนี้จะเป็น Full HD นะครับ มาแล้ว เป็นไงครับ สุดๆครับ
Some believe that before the universe, there was nothing.
เปิดเสียงอีก หน่อย
They're wrong. There was darkness. And it hasn't survived.
I gave you my word. I would return.
What's gonna happen?
Alone.
Wait, what? Jane! We're from different worlds. Maybe they were separate for a reason.
If we do nothing, they'll destroy us.
Ask yourself, what will you sacrifice for what you believe?
เป็นไงครับ
You must be truly desperate
เสียงกระหึ่มไหม
to come to me for help.
You should know that when you betray me, I will kill you.
When do we start?
ภาพนะครับค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ Full HD แล้วครับ แจ่มสุดๆครับ เสียงนี่ต้องบอกได้เลยว่ากระหึ่มมากเลยนะครับ ก็จากที่ชมวิดีโอชมภาพยนตร์ขนาด Full HD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการถ่ายภาพยนตร์ไม่ใช่ครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับสำหรับกล้องขนาด 13 ล้านพิกเซลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองถ่ายนะครับทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราใช้วิธีนี้จนเป็นเอกลักษณ์ของเราไปแล้วนะครับ จน มีหลายที่ที่พยายามจะเอา ไปใช้บ้างไปทำผมบอกได้เลยนะครับว่า มันทำไม่ได้หรอกนะครับถึงคุณทำได้เนี่ย ผมจะทำไม่ได้แล้วนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงฮะก็อ่ะมาลองเลยดีกว่า จะเว่นเวิร์กันทำไมนะครับ กล้องขนาด 13 ล้านนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ผู้กำกับเรา ถ่ายนะครับ ช่วงนี้จะมึนๆนิดนึงนะครับ ระหว่างที่ผมส่งกล้องนะครับไปแล้ว นะครับ ก็อันนี้นะครับลองกล้อง K900 นะครับ ในระหว่างที่เราลองกล้อง K900 นะครับ ผมก็ถือโอกาสที่จะ unbox K600 เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น K600 นะฮะ อันนั้นเป็น K900 นะครับ นี่ K600 นะครับ หรือใครจะเถียงไม่มีนะครับ ก็ปัทโทมคนละอย่างกัน นี่มันการ์ดจอนะมันโทรศัพท์ครับ เป็นไงครับ ภาพขนาด Full HD ครับ dolly หน่อยไหมครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ น่าจะพอแล้วล่ะ ไม่ต้อง curve ครับ มึนครับ เดี๋ยวคนดูจะมึนครับ อ้าว ถามว่าเขินไหมเขินครับ พอแล้ว จะอ้วกแล้วเนี่ยคนดูกำลังจะอ้วกเลยพี่โอเคครับขอบคุณครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องวิดีโอนะครับ ภาพนิ่งครับภาพนิ่งเนี่ยผมถ่ายให้ดูเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวคุณไปดูไฟล์เอานะครับ นี่เป็นภาพนิ่ง นี่ครับ ไงครับ โอเค เป็นไงครับภาพถ่ายคมชัดไหมครับแล้วก็ในส่วนของภาพวิดีโอนะครับจากที่ได้ลองนะครับจะสังเกตเห็นว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยโฟกัสจะ delay นิดหนึ่งนะครับตอนแรกมันจะโฟกัสผมแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหนึ่งกว่าจะโฟกัสได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมแล้วภาพที่ถ่ายออกมาค่อนข้างที่จะคมชัดครับนะครับในส่วนของการใช้งานกล้องถ่ายรูปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย สำหรับ Lenovo นะครับ K900 เครื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ ถือว่าน่าสนใจนะครับด้วย CPU ที่เป็น Intel Atom นะครับความแรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับนะครับ ก็ คนที่กำลังมองหานะครับสมาร์ทโฟนระดับนี้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็สนนราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ 14,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับคุณจะได้ Full HD นะครับหน้าจอคมชัด CPU Intel นะครับ ก็ไปลองกันดูนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Lenovo ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มานะครับหลายคนถามว่ารองรับ 3G ไหมนะครับ 2001 ไหมทุกอย่างครบหมดครับ 3G LTE นะครับตั้งแต่ 900 ถึง 2001 หายห่วงครับเต็มที่ไปเลยครับ ก็วันนี้ครับผมก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราและเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ